หนังสือเสียงนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา และบุคคลทั่วไปที่ไม่มีเวลาอ่าน การปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บทที่ หก ตอนที่ สาม หลวงวิจิตรวาทการ หลวงวิจิตรวาทการ เป็นบุตรนายอินและนางคล้าย วัฒนปฤดา เกิดที่จังหวัดอุทัยธานี สำเร็จการศึกษาชั้นเปรียญห้าประโยค จากสำนักวัดมหาธาตุ เป็นครูสอนนักธรรมและบาลีแก่ภิกษุสามเณรในวัดเดียวกัน และได้ลาสิกขาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนั้นได้เข้ารับราชการในกระทรวงการต่างประเทศ ประจำอยู่ ณ สถานทูตสยามกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เป็นเวลาหกปี และในที่อื่นๆอีกสองแห่ง หลังจากนั้นจึงกลับเข้าประจำกระทรวงจนมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมการเมือง กระทรวงการต่างประเทศ จนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ลาออกจากราชการไประยะหนึ่ง และกลับเข้ารับราชการอีกเป็นผู้บัญชาการหอสมุดแห่งชาติ ในเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และเป็นอธิบดีกรมศิลปากรในปีเดียวกัน มีตำแหน่งทางการเมืองสูงสุดในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คือเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลของนายพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา หลวงวิจิตรวาทการได้เขียนหนังสือไว้ถึง ยี่สิบเอ็ด เล่ม ภายในระยะเวลาสามปีเศษ ระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่มีชื่อเสียงได้แก่ ประวัติศาสตร์สากล สิบสอง เล่ม มหาบุรุษ มันสมอง เป็นต้น เขามีโรงพิมพ์เป็นของตนเอง ชื่อโรงพิมพ์วิทยานุภาพ รวมทั้งมีวารสารของตนเอง ชื่อดวงประทีปด้วย หลวงวิจิตรวาทการได้เขียนบทความลงพิมพ์ในวารสารของเขาเอง และในวารสารรวมทั้งหนังสือพิมพ์อื่นๆ อยู่เป็นประจำ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีชื่อเสียงอยู่มากพอสมควร ทั้งในสมัยนั้นและในปัจจุบันนี้ หลักปรัชญาความคิดของหลวงวิจิตรวาทการในหนังสือจำนวนมากของเขา ครอบคลุมเรื่องราวนับตั้งแต่วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ จิตวิทยา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การเมือง ทั้งก่อนและหลังการปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า วางอยู่บนพื้นฐานของความคิดของเขาว่า มนุษย์มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกด้วยเหตุผลอย่างเดียว คือเพื่อทำหน้าที่ ใครไม่ทำหน้าที่ คนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะทรงชีวิตอยู่ให้หนักโลก และตายเสียดีกว่า บุคคลที่ทำหน้าที่ของตนเท่านั้น ที่สมควรจะมีที่อยู่บนพื้นพิภพนี้ เพราะคนทำหน้าที่ของตนเท่านั้นที่โลกและประเทศบ้านเมืองต้องการ จากข้อความดังกล่าวข้างต้น ซึ่งหลวงวิจิตรวาทการได้แสดงไว้ในขณะที่ประเทศยังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เห็นได้ว่าเขามีจุดเน้นทางความคิดที่ต่างไปจากหลวงประดิษฐ์มนูธรรม กล่าวคือ ในขณะที่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมเน้นเรื่องหลักสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาค ซึ่งพึงมีอยู่ตามธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ หลวงวิจิตรวาทการกลับเน้นหลักการว่า มนุษย์นั้นมีหน้าที่ซึ่งผูกพันกันอยู่ ใครเกิดมาแล้วไม่ทำหน้าที่ ก็คงไม่มีคุณค่าอะไรที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ หลักความคิดนี้โดยตรรกะวิธีคิดแล้ว สนับสนุนระบอบการเมืองที่ดำรงอยู่ในขณะนั้นเป็นประการสำคัญ แต่ก็อาจผันผวนไปเป็นในทางตรงกันข้ามได้ หากมีสถานการณ์ที่มั่นใจได้ว่า ผู้ปกครองไม่ได้ทำหน้าที่ของตน คนในส่วนอื่นๆ คือประชาชนและราษฎร ก็อาจต้องเข้ามาทำหน้าที่เพื่อรักษาระเบียบอันดีงามของสังคมการเมืองเอาไว้ นี่เป็นการตีความซึ่งเป็นไปได้ แต่ความยากลำบากอยู่ที่การประเมินสถานการณ์และการประเมินคุณค่าระเบียบสูงสุดในทางจริยธรรม ซึ่งครอบคลุมหลักการหน้าที่ของมนุษย์ทุกคน ในแง่นี้ คนที่ไม่ได้คิดและเชื่ออย่างนี้ คงมีแนวโน้มพิจารณาหลวงวิจิตรวาทการว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอไปตามสถานการณ์ และมีลักษณะเป็นจิตนิยม คือมองหลักจริยธรรมที่กำหนดหน้าที่ของมนุษย์ไปแบบนึกคิดเอาเอง อย่างไรก็ดี หลักแนวคิดเรื่องจิตใจและอารมณ์ความรู้สึกนั้น เป็นสิ่งที่หลวงวิจิตรวาทการให้ความสนใจอยู่แล้วอย่างลึกซึ้ง หนังสือเรื่องมันสมอง อานุภาพทางจิต พุทธานุภาพ กุศโลบาย วิธีฝึกและสร้างกำลังใจ เป็นข้อเท็จจริงที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นนักคิดที่ให้ความสนใจทางด้านหลักวิชาความรู้เรื่องจิตใจมากกว่าคนอื่นๆในสมัยเดียวกัน กล่าวโดยสรุป หลวงวิจิตรวาทการมีความเห็นว่า จิตใจของมนุษย์ของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกันโดยธรรมชาติของความเป็นคนนั้นๆเอง บางคนมีจิตใจเข้มแข็ง บางคนมีจิตใจอ่อนแอ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องจิตใจนี้มนุษย์สามารถเรียนรู้ ฝึกฝน และหัดการควบคุมกันได้ และหากมีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็สามารถทำหน้าที่ได้มากกว่าและดีกว่าคนอื่นๆเป็นธรรมดา และจากประเด็นเรื่องจิตใจทั้งที่มีมาโดยธรรมชาติและโดยการขัดเกลานี้ ทำให้บางคนมีความเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำได้มากกว่าอีกหลายๆคน นี่เป็นวิธีคิดและข้อเท็จจริงตามหลักการอ้างอิงแบบนี้ ซึ่งย่อมทำให้หลวงวิจิตรวาทการให้ความสนใจกับมหาบุรุษ ซึ่งมีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ ผู้เป็นมหาบุรุษจะประกอบการงานชนิดพิเศษ ซึ่งคนธรรมดาไม่อาจทำได้ และหากโลกขาดคนชนิดนี้ไป ก็คงมีเรื่องวุ่นวาย หรือไม่เจริญขึ้น เขากล่าวว่า วิเคราะห์ที่ถูกต้องแท้ของคำว่ามหาบุรุษนั้น เราอาจกล่าวได้ว่า คือบุคคลซึ่งถ้าขาดไปเสียแล้ว โลกหรืออย่างน้อยประเทศหนึ่ง จะขาดสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าคนอย่างปาสเตอร์ไม่มีขึ้นในโลก โลกคงไม่รู้จักวิธีที่ดีที่สุดสำหรับช่วยชีวิตมนุษย์ให้พ้นอันตรายเมื่อถูกงูพิษหรือสุนัขบ้ากัด ถ้าประเทศฝรั่งเศสไม่มีคนอย่างนโปเลียน ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะตั้งตัวขึ้นได้ ในเมื่อเกิดระส่ำระสายเพราะการกบฏ ดูเหมือนว่าการคิดใคร่ครวญของหลวงวิจิตรวาทการในเรื่องนี้ นับตั้งแต่สมัยแรกๆ มีผลต่อการมีกิจกรรมทางการเมืองของเขาในระยะต่อมา กล่าวคือ เขามุ่งแสวงหามหาบุรุษซึ่งสามารถทำการงานชนิดพิเศษให้ประเทศเจริญขึ้นเสมอ และหากพบเมื่อใด เขาก็เข้าช่วยทันทีและอย่างเต็มที่ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นๆเลย ความสนใจในเรื่องมหาบุรุษและกำลังจิตนี้มีอยู่ในหมู่นักคิดและปัญญาชนกลุ่มหนึ่ง เช่น หลวงพรหมโยธี วงเล็บ มังกร ผลโยธิน ได้เรียบเรียงหนังสือประวัตินโปเลียนขึ้นอ่านภายในกลุ่มทหารมาเป็นเวลานาน นักหนังสือพิมพ์ซึ่งใช้ชื่อว่าคณะยุวสาร ได้เรียบเรียงหนังสือเล่มเล็กประเภทสรรเสริญและยกย่องมหาบุรุษไว้เป็นจำนวนมาก เช่นเรื่อง สุรบุรุษแห่งอุทัยประเทศ และเรื่องไทยในอากาศ เสถียร พันธรังสี ได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับจิตใจเล่มสำคัญคือ บูชิโด นอกจากนี้ได้แก่นักคิด นักเขียน ซึ่งถูกจัดว่าไม่ได้อยู่ในสายที่นิยมรัฐบาลระบอบใหม่ อย่างเช่น หม่อมราชวงศ์ทรงสุจิต นวรัตน์ ก็ได้ให้ความสนใจเรื่องแบบนี้ โดยเขียนหนังสือเรื่องมหาบุรุษไทยขึ้นด้วยเช่นกัน ดังนั้น ความสนใจของหลวงวิจิตรวาทการในเรื่องมหาบุรุษ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดสำหรับยุคสมัย แต่ข้อสำคัญคือผลงานของเขามีคนนิยมอ่านกันเป็นจำนวนมากกว่าผลงานของคนอื่นๆ อย่างเช่น เรื่องมหาบุรุษนั้นได้พิมพ์จำหน่ายไปมากกว่า ห้าพัน เล่ม ในช่วงก่อนการปฏิวัติ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และยังคงพิมพ์ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ในอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นความสนใจหลักของหลวงวิจิตรวาทการ คือเรื่องประวัติศาสตร์ จากผลงานจำนวนมากของเขา พอสรุปได้ว่าเขาเป็นคนกลุ่มหนึ่งในกลุ่มนักประวัติศาสตร์ใหม่ของทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเชื่อว่าชนชาติไทยไม่ได้อยู่ที่ประเทศสยามในปัจจุบันมาแต่โบราณ หากแต่ชนชาติไทยมีถิ่นฐานเดิมอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน และได้ตั้งมั่นตนเองเป็นใหญ่อยู่ในอาณาจักรน่านเจ้า ต่อมาชนชาติไทยถูกกองทัพจีนรุกราน จึงต้องถอยร่นลงมาทางใต้ และได้ตั้งมั่นตนเองอยู่ที่อาณาจักรสุโขทัยก่อน แล้วจึงย้ายอำนาจต่อไปเรื่อยๆตามลำดับ กลุ่มนักประวัติศาสตร์ใหม่ในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี้มีอยู่ด้วยกันหลายคน เช่น ขุนวิจิตรมาตรา ผู้เขียนหนังสือเรื่องหลักไทย ขุนสิริวัฒนาอาณาธร ผู้เขียนหนังสือเรื่องเมืองทองหรือสุวรรณภูมิ และพระยาอนุมานราชธน ผู้เขียนหนังสือเรื่องชนชาติไทย เป็นต้น หลวงวิจิตรวาทการเองจึงเป็นคนหนึ่งของนักประวัติศาสตร์กลุ่มนี้ ซึ่งเรียกว่านักประวัติศาสตร์สำนักชาตินิยม แต่เนื่องด้วยหลวงวิจิตรวาทการมีผลงานในแนวนี้อย่างต่อเนื่องมากกว่าคนอื่นๆ ชื่อของหลวงวิจิตรวาทการจึงมักถูกเรียกแทนชื่อสำนักประวัติศาสตร์ชาตินิยม ไปในบางครั้ง ลักษณะเด่นของสำนักประวัติศาสตร์นี้ คือเน้นเรื่องชนชาติไทยเป็นหลักของเรื่อง ต่างจากสำนักประวัติศาสตร์สกุลดำรงราชานุภาพในสมัยก่อนหน้านี้ ซึ่งเน้นพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ แม้ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ของสำนักชาตินิยมเป็นเรื่องได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เนื่องด้วยสำนักชาตินิยมให้ความสนใจกับข้อเท็จจริงและการพิสูจน์หลักฐานน้อยมาก ซึ่งก็เป็นไปตามหลักความคิดของการเขียนประวัติศาสตร์ในสำนักนี้ ซึ่งเน้นเรื่องจิตใจและอารมณ์ความรู้สึกเป็นสำคัญมากกว่าอย่างอื่น ทั้งนี้เพื่อปลุกให้ผู้อ่านเกิดความรักชาติ และเกิดความร่วมมือร่วมใจกับผู้นำในการสร้างชาติ หลวงวิจิตรวาทการจึงเป็นทั้งนักคิด นักเขียน นักประวัติศาสตร์ และนักการเมือง ซึ่งให้ความสำคัญกับชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติไทยเป็นอย่างมาก เขากล่าวว่า ชาติเป็นสำคัญ ทำอะไรต้องนึกถึงคนทั้งชาติ ไม่เพ่งเล็งเฉพาะผลประโยชน์ของพวกใดพวกหนึ่ง นโยบายอันสำคัญคือพยายามรักษาอิสรภาพของชาติ และสมานชาติให้กลมเกลียวกัน ต้องการรักษาความสัมพันธ์ในระหว่างศาสนาและอาณาจักร เอาใจใส่ในการบำรุงศาสนาเท่าๆกับการบ้านเมือง พยายามให้เสรีภาพแก่หนังสือพิมพ์และการพูดในที่ชุมชน ส่วนปัญหาที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนั้น คณะชาติดำเนินทางกลางในระหว่างลิเบอรัลกับโซเชียลลิซึม คือเห็นว่าตามปกติควรปล่อยให้อุตสาหกรรมต่างๆเป็นงานของบุคคล รัฐบาลไม่ควรรวบรัดเอามาทำเอง แต่ก็มีบางอย่างที่เกรงว่าถ้าปล่อยบุคคลทำโดยลำพังจะเป็นการเสื่อมเสียต่อชาติ หรือเป็นภัยแก่ประชาชน และในกรณีเช่นนั้น รัฐบาลจึงทำเอง สิ่งที่คณะชาติเอาใจใส่มากที่สุด คือการรักษาอาณาเขตที่มีอยู่แล้วให้มั่นคง และพยายามขยายอาณาเขตออกไป หลวงวิจิตรวาทการได้แสดงตนว่าเป็นผู้นิยมลัทธิชาตินิยมมาตั้งแต่ก่อนปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และในภายหลังจากปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว เขายิ่งเร่งรีบทำการโฆษณาหลักความคิดดังกล่าวเป็นการใหญ่ เขากล่าวว่าชาติไทยซึ่งยิ่งใหญ่มาแต่โบราณกาลจะถอยร่นต่อไปไม่ได้อีกแล้ว รวมทั้งได้ประกาศว่าลัทธิชาตินิยมไม่เพียงแต่รักษาเอกราชและดินแดนที่มีอยู่ให้มั่นคง หากแต่ต้องคิดแสวงหาทางขยายอาณาเขตออกไปด้วย โดยเฉพาะในเขตแดนที่เชื่อว่าเป็นของไทยมาก่อน และในบริเวณที่มีคนไทยอยู่ด้วย ก็ต้องคิดหาทางรวบรวมกันเข้ามาเพื่อให้ประเทศไทยกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต หรือมากยิ่งกว่าในอดีต อย่างไรก็ดี ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับระบอบการเมือง หลวงวิจิตรวาทการไม่ได้แสดงความเห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองไว้อย่างตรงไปตรงมาในช่วงก่อนปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ครั้นมีการยึดอำนาจในเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เกิดขึ้นสำเร็จเรียบร้อย เขาได้แสดงตัวสนับสนุนระบอบใหม่อย่างเต็มที่ ในหนังสือชื่อการเมืองการปกครองของกรุงสยาม ซึ่งพิมพ์ในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เขาอธิบายว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นคือการพลิกแผ่นดิน อันเกิดมาจากสาเหตุใหญ่ๆสี่ประการ คือการเปลี่ยนแปลงในต้นรัชกาลที่เจ็ด เน้นให้พวกเจ้ามีอำนาจมากขึ้น การบริหารงานในระบอบเก่า มีลักษณะปิดบังความลับในราชการ รัฐบาลไม่ไยดีต่อหนังสือพิมพ์ และมีการตัดทอนงบประมาณกับการจัดเก็บภาษีแบบใหม่ที่ไม่สู้ยุติธรรมนัก คณะราษฎรซึ่งหลวงวิจิตรวาทการเห็นว่ามีลักษณะเป็นพรรคแนวร่วม จึงเข้ายึดอำนาจ เปลี่ยนระเบียบการเมืองการปกครองให้เจ้ากับราษฎรมีสิทธิและหน้าที่เสมอกัน หลวงวิจิตรวาทการแสดงความเห็นว่าแนวทางที่ระบอบใหม่ควรดำเนินไปต้องยึดถือหลักสามประการ คือเป็นมิตรกับคนทุกชั้น หวังความดีที่ยั่งยืนในทุกทาง และให้ประเทศมีความกลมเกลียวกันทั้งประเทศ ข้อเสนอของหลวงวิจิตรวาทการนี้เน้นทางสายกลาง ปฏิเสธการใช้แนวคิดแบ่งแยกคนเป็นชนชั้น คล้ายกับข้อเสนอของหม่อมเจ้าวรรณไวทยากรวรวรรณ แต่ที่ต่างกันอย่างสำคัญคือ หม่อมเจ้าวรรณไวทยากรทรงเห็นว่าอาการที่ควรเป็นไปขึ้นกับกาลเทศะ แต่หลวงวิจิตรวาทการเน้นการปลุกเร้าจิตใจและการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมอย่างรุนแรง เพื่อให้การพลิกแผ่นดินมีความยั่งยืน คือเขาเห็นว่าการปฏิวัติคือกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่อง ไปจนถึงขั้นมีการเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอคน งานปฏิวัตินั้นเป็นงานที่ดีและเป็นกุศลกรรม แต่เป็นงานที่ลำบาก เป็นงานที่ทำยาก และเป็นงานที่ต้องใช้เวลา งานปฏิวัติอาจเริ่มต้นด้วยรัฐประหาร แต่ทว่ารัฐประหารต้องถือเป็นการเริ่มเปิดฉากงานปฏิวัติเท่านั้น เมื่องานรัฐประหารเสร็จสิ้น งานปฏิวัติยังจะต้องทำต่อไปอีกเป็นแรมปี อย่างเดียวกับในประเทศเรา งานรัฐประหารคือทำเสร็จในช่วงเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ส่วนงานปฏิวัติยังต้องทำกันมาจนทุกวันนี้ และก็ยังไม่เสร็จ อาจจะต้องทำกันต่อไปอีกหลายปี เป็นดังนี้ก็เพราะว่า งานปฏิวัติเป็นงานซึ่งต้องไม่ทำเฉพาะแต่การเปลี่ยนระบอบการปกครอง เปลี่ยนระบอบเศรษฐกิจการคลัง และการศึกษาเท่านั้น งานปฏิวัติยังต้องทำให้ตลอดถึงการเปลี่ยนลักษณะนิสัยใจคอคน นั่นคือการปฏิวัติต้องทำที่ตัวมนุษย์หรือที่จิตใจของคน คือการปลูกฝังความขยันขันแข็งในการงาน ปลูกฝังความนิยมในงานอาชีพ ปลูกเพาะนิสัยพึ่งตนเอง ปลูกฝังความรักชาติไทย และให้ประชาชนทุกคนทำหน้าที่ที่มีอย่างเต็มที่แข็งขันเพื่อประเทศชาติ หลวงวิจิตรวาทการเริ่มต้นจากการแสดงตนว่าเป็นผู้มีอุดมคติอันแรงกล้า และในระยะต่อมา เขาเป็นผู้ปฏิบัติงานให้กับระบอบใหม่อย่างแข็งขัน อย่างไรก็ดี ในช่วงปลายปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เขาได้ร่วมเตรียมการก่อตั้งคณะชาติกับคนอื่นๆ แต่เกิดความผันผวน เขาจึงละทิ้งกลุ่มผู้ก่อตั้งคณะชาตินั้นไปหลังจากที่ฝ่ายรัฐบาลไม่อนุญาตให้มีการจัดตั้งคณะการเมือง และหลังจากนั้นเขาได้มีโอกาสช่วยรัฐบาลอย่างเต็มที่ โดยทำหน้าที่เป็นผู้ร่างแถลงการณ์ต่างๆของฝ่ายรัฐบาล ตอบโต้กับฝ่ายคณะกู้บ้านเมืองหรือกบฏบวรเดชในเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งในทางฝ่ายกบฏหรือคณะกู้บ้านเมือง มีหลายคนเคยเป็นผู้ที่หลวงวิจิตรวาทการได้ชักชวนให้ร่วมกันจัดตั้งคณะชาติมาก่อน ผลงานในคราวปราบกบฏบวรเดชนี้แสดงให้เห็นความสามารถอันสูงยิ่งของหลวงวิจิตรวาทการในการใช้ภาษา จิตวิทยา ประวัติศาสตร์ ศาสนา และหลักกฎหมายตอบโต้กับแถลงการณ์ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งเขียนโดยปัญญาชนเช่นเดียวกัน หลวงวิจิตรวาทการได้ปลุกเร้าความรู้สึกเห็นแก่ชาติและรัฐบาลตามระบอบรัฐธรรมนูญในทิศทางใหม่ นับเป็นประสบการณ์สำหรับรัฐบาลระบอบใหม่ต่อไปด้วยว่า จำเป็นต้องใช้การโฆษณาเพื่อผูกมัดจิตใจผู้คนให้ยอมรับและจงรักภักดีต่อรัฐบาลในระบอบใหม่มากยิ่งขึ้น การศึกษาแนวความคิดของหลวงวิจิตรวาทการอาจตีความได้หลายแนวทาง และเป็นไปในทางตรงกันข้ามกันเลยก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นกับการประเมินคุณค่าว่าความรู้สึกเรื่องชาตินิยม การขยายอำนาจ และการบูชายกย่องมหาบุรุษว่าเป็นไปในลักษณะใด กระนั้นก็ตาม ในหลักการพื้นฐานที่เห็นว่ามนุษย์เกิดมาต้องทำหน้าที่ด้วยกำลังใจและรู้จุดหมายซึ่งชีวิตจะพากเพียรไปได้มีอิทธิพลอยู่ในความคิดของผู้คนที่เติบโตมากับการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นี้ และการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เป็นเรื่องที่ได้รับการยกย่อง ดังนั้น แนวความคิดของหลวงวิจิตรวาทการจึงหนุนเสริมสร้างระบอบใหม่ให้ก้าวหน้าไปในทางส่งเสริมผู้มีอำนาจมากขึ้นไปตามลำดับ ส่วนเจตจำนงของการปฏิวัติ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และหลักการเรื่องสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค จะเป็นมาอย่างไรดูจะไม่สำคัญเท่ากับจุดมุ่งหมายที่ควรจะเป็นไป ข้าพเจ้าได้พยายามต่อสู้ผจญภัยด้วยความมานะทำให้เสียงและปากของข้าพเจ้ามีอำนาจ โดยหวังอยู่อย่างเดียวว่าวันหนึ่งข้าพเจ้าจะสามารถวางแนวทางให้เพื่อนร่วมชาติของข้าพเจ้าดำเนินไปในหนทางที่ข้าพเจ้าคิดว่าดีที่สุด อุดมคติของหลวงวิจิตรวาทการจึงเป็นสิ่งที่เขาได้ตั้งมั่นเอาไว้ก่อน ส่วนการจะทำอย่างไร เพื่อบรรลุหนทางนั้น ก็เป็นสิ่งที่ต้องต่อสู้ไปตามสถานการณ์และตามสภาพความเป็นจริง ทั้งนี้มีพื้นฐานทางความคิดความเชื่อว่า จิตใจ หน้าที่ ผู้นำหรือมหาบุรุษ และชาติไทยนั้น อยู่ในฐานะสำคัญสูงสุด